ว่าได้กินยังอ่ะ
มันจะเอาพริกไทยดำด้วยไหม
อืมล้ำพริกไทยดำอ่ะ
หรือทอดกระเทียม
อันนี้ก็เหมือนกัน
มันมีทอดกระเทียมนะ
เราลองดูแล้วกันเนาะ
เออดูนิ่มทอดกระเทียม
แต่ทำที่อร่อยสุดคือผงกะหรี่
เนี่ยเคยลองกินนะจำไม่ได้ ที่ไทยก็ไม่กินนานแล้ว
อืม
เออทอดกระเทียมไม่เคยกิน
พริกไทยดำเลยดูนิ่มไหมล่ะ
มีทิชชู่มีขอทิชชู่หน่อย กินได้หรอ ดูเหมือน
ผัดหมี่ผัดหมี่
ไม่ใช่ปลาหมึกอ่ะหมึกกรอบอ่ะ
ไม่น่า
เล็ดเลย
หมี่นี่นะ หอมจริงว่ะ
รีวิว
เออพูดด้วยรีวิวไปด้วย
อืม หอมหอม
ขายของกินด้วยดิ
หอมจริง
หอมอะไรหอมกระทะเขาเรียกว่ากลิ่นวอก
ใช่
กลิ่นอะไรวอก
กลิ่นโบราณโบราณโบราณ
กลิ่นวอก
เป็ดอะไรอ่ะ
เป็ด
เป็ดกรอบเหรอ่ะเป็ดกะเพราเหรอ
คั่วเกลือ
คั่วเกลือ
เป็นกะเพรากรอบ
ไอ้นี่อะไรนะ เผือกเหรอ
หัวปลาหม้อไฟไง
อืม
อืม อืมเขาทำเป็ดได้ดี
นุ่มนุ่ม
อร่อยอ่ะ
นิ่มกว่าที่คิด
กรอบนอกนุ่มใน
ไม่มันเนาะ
กรอบนอกนุ่มในดีแบบไม่น่าเชื่อ
เว้ยว่ะ
แกะไอ้ต้มเผือกกันก่อน มีใครกินเผือกบ้างจ้า
ปะ
อยากจะ
มา
เป็ดกะเพรา
นี่
ไปกินกับป๊าก็ได้
อร่อย
คืออะไรอ่ะ
อร่อยจริง
เป็ดอร่อยเป็ดอร่อย
เผือก
มันพอดีแต่ไม่เค็มไม่มัน
นี่ปลาเก๋าปลาเก๋า
เอาใส่ บวย
ปลาเก๋าเผือก
สั่งบอกใส่กลับบ้านกินมาผูกเจ้า
มันจะลำกว่ากินมันพูกอ่ะเออมันจะบะลำ
มันจะมาลำอ่ะเนาะ มันจะบักกรอบนะ
อือหือร้อน
ทุกอย่างทุกอย่างเนาะ
เออค้างไว้มันบะลำหรอก
อ่า
บะลำหรอกวะ
อันไหน
ของหมดจะซื้อเหล็กอะ
กินมันพูกอ่ะ
ยังมีอีกสองอย่าง
อิ่มมากเลยเนี่ย
แต่ยัง
กุ้งอบวุ้นเส้นมาอีกแล้ว
กุ้งอ่ะ กุ้งอยู่ล่างอ่ะ
อืม อืมกุ้งอยู่ข้างล่าง
ตู้ขอน้ำแข็งหน่อย
ปูนิ่มปูนิ่ม ปูนิ่มกระเทียมเหรอ
ว่าเอาอะไร
ได้คุณนี่
น้ำแข็ง
เนี่ยต้องชิมป้าต้องชิม
ไม่ลงแล้ว <laughs> อิ่ม <laughs> อิ่มจริง อิ่มแล้วเกิน limit อิ่มมากเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ